สวัสดีครับ อันนี้ผมก็ทดลองมาประมาณ 15-20 โลแล้วนะครับผม ก็อันนี้จะหันรถกลับแล้วนะครับผม เพราะว่าทดลองมาไกลแล้ว <laughs> น้ำมันลูกค้าจะหมดนะฮะ เดินทางมาจากอำเภอรัตนบุรีนะครับ เพื่อมาเทสรถให้ลูกค้าที่อำเภอท่าตูมนะครับผม ก็เป็นอันว่าจบนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ บริการหลังการขายกับลูกค้านะครับผม ที่อำเภอท่าตูมนะครับผม คันนี้น่าจะซื้อมาได้ร่วมๆประมาณปีหนึ่งนะครับคันนี้นะ ลูกค้าก็ไม่กล้าไปซ่อมที่อื่นนะฮะ ก็กลัวอาจจะรู้สาเหตุไม่จริงนะฮะ ก็เลยโทรหาเรา จริงๆช่างทุกท่านเก่งนะฮะ เก่งทุกเจ้านะครับผม แต่อยู่ที่กับเจ้าของรถจะเลือกใช้ใครเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะ ช่างทุกคนนะฮะ เก่งทุกอู่นะครับผม ก็อันนี้ผมเป็นตัวแทนขายรถ Toyota Altis รุ่นนี้โดยตรงนะครับผม ก็อาจจะรู้ข้อมูลแต่ในเฉพาะ Toyota รุ่น Altis นะครับผม ไม่ได้เก่งทุกรุ่นนะครับ เก่งแค่ <laughs> Toyota นะครับผม ก็โดยอาจารย์ใหญ่ช่างต้อมนะครับผม <laughs> เดี๋ยวผมจะวนรถกลับแล้วนะครับผม ก็นี่แล้วนะครับผม จบแล้ว ทดลองมา 20 กว่า ขอบคุณ FC ทุกท่านนะฮะที่ให้การอุปการะจักรินรถมือสองนะครับผม ก็ขอบคุณอย่างยิ่ง เดี๋ยวผมขออนุญาตไปถึงบ้านลูกค้านะครับผม เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ลูกค้านิดหนึ่งนะครับ นี่เจ้าของรถนะครับ นี่เจ้าของรถอยู่ที่อำเภอท่าตูมนะครับ จบแล้วครับ จบแล้วครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับสายหนูขึ้นไปทำให้ปลั๊กมันหลวมนะครับผม ก็เสร็จแล้วนะฮะ เอากาว เขาเรียกกาวยังก่อน มหาอุดเนาะ อัดให้มันแน่นนะครับ เพื่อไม่ให้ปลั๊กมันขยับ อัดให้มันแน่นเลยนะครับ แต่คงไม่เสียง่ายเพราะว่าเราเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวด้านในนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยดูหลายรอบแล้วนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเจอแต่พวกปลั๊กไฟนะครับ ที่มันเก่าตามอายุของตัวรถนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เป็นไง <laughs> ก็ส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์นี่ก็ไม่เคยเจอปัญหาเนาะ เพราะว่ามันส่วนมากมันจะมีพวกอะไรเล็กๆน้อยๆเนาะ นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับนี่ บริการหลังการขายที่ท่าตูมนะครับ เป็นของตัวรุ่น Altis นะครับ คันนี้เป็นรถปลดป้ายนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ถ่ายทอดความรู้ให้กับสำหรับ FC ที่เลือกใช้รถ Toyota Altis นะครับผม ก็ส่วนมากก็จะไม่มีปัญหาอะไรมาก ส่วนมากก็รุ่นนี้จะเจอแต่พวกคอยล์จุดระเบิดนะครับผม แล้วก็พวกติ๊กน้ำมันนะครับ แล้วก็พวกปลั๊กเท่านั้นเองนะครับ ที่ปัญหามัน เพราะว่าถ้าเราเช็คระบบไล่ระบบใหม่หมดก็จะใช้ได้นานเลยนะครับ ก็จะไม่มีผลอะไรเกี่ยวกับของ Toyota รุ่นนี้นะฮะ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศนะฮะ ที่ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ทางเพจนะฮะ วันนี้เราจะลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม นะครับ ให้เราเจ้าของรถแล้วนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ FC ครับผม ขอบคุณครับ